French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ Adjective คลิปที่สองนะคะ ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้ไปฟัง Adjective คลิปที่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ หลักการเปลี่ยนรูปคำขยายนาม singulier เป็น pluriel การเปลี่ยนรูปเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะคะ กฎข้อแรก la règle générale mettre un s au pluriel ใส่ s สำหรับรูปพหูพจน์ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ดูที่โคลอนทางซ้ายมือก่อนเลยนะคะ petit petit ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ singulier pluriel แต่ว่าการเขียนก็คือเติม s เข้าไป แต่ว่าอย่างที่เคยเรียนกันมาแล้วนะคะ d t s x ท้ายคำไม่ออกเสียง ดังนั้นออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน petit แปลว่าเล็กนะคะ คำถัดมา fatigué fatigué เหนื่อยล้า naturel naturel แปลว่าธรรมชาติ gentil gentil แปลว่านิสัยดี ตัวอย่างที่นำมาให้ดูนี่คือเปลี่ยนจากรูป masculin เป็น masculin pluriel นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น féminin ล่ะ ถ้าเกิดว่าทั้งหมดเป็น féminin ถ้าเกิดว่าเป็น pluriel เราก็ต้องเป็นเอ่อ féminin pluriel ถูกไหมคะ ดังนั้นจะต้องเปลี่ยนเป็น féminin ก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น pluriel อีกทีหนึ่งนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคำว่า petit ถ้าเกิดว่าเป็น féminin pluriel ก็จะต้องเป็น petite p e t i t e s คือต้องใส่ e ก่อนนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนจาก masculin เป็น féminin ต้องใส่ e เสร็จแล้วเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ก็ใส่ s ก็เป็น petite ที่มี e s ลงท้ายนะคะ ต่อไปมาดูแถวทางขวามือนะคะ vilain vilain ก็เติม s เข้าไป แปลว่าใจร้ายนะคะ ถ้าเกิดเป็นขยายนามเพศหญิงอย่างคำว่า sorcière นางแม่มดน่ะนะคะ ก็เป็น vilaine แล้วถ้าเกิดมีแม่มดหลายๆตัวก็เป็น des vilaines sorcières ก็ต้องเติม s ที่เอ่อต้องเติม e ก่อน e แล้วก็ s นะคะ ต่อไป facile facile ก็แค่เติม s เข้าไปออกเสียงเหมือนกัน แปลว่าง่ายนะคะ คำถัดมา vert Vert เติม s นะคะ แปลว่าสีเขียว Amusant amusant แปลว่ามีความสนุก ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเติม s กฎถัดมา Les adjectifs qui se terminent par s et x sont invariables. Adjective ที่ลงท้ายด้วย s และ x ไม่ต้องเปลี่ยนรูปสำหรับรูปพหูพจน์นะคะ เช่น heureux heureux แปลว่ามีความสุขนะคะ จะเห็นว่าเขียนเหมือนกันเป๊ะออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนรูป แต่ถ้าเกิดว่าเป็น féminin จำได้ไหมคะ เรียนไปจากคลิปที่แล้ว heureux เราต้องเปลี่ยนเป็น heureuse เป็น e u s e ลองกลับไปดูคลิปที่หนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ obtus o b t u s obtus แปลว่า มุมป้าน Pluriel ก็เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ถัดมา Les adjectifs qui se terminent par A L font leur pluriel en A U X. Adjective ที่ลงท้ายด้วย A L เปลี่ยนรูปเป็น A U X สำหรับรูปพหูพจน์ มาดูตัวอย่างทางซ้ายมือก่อนนะคะ Local แปลว่าพื้นถิ่น L O C A L local รูปพหูพจน์กลายเป็น locaux L O C A U X locaux ตัวอย่างที่สองนะคะ Royal R O Y A L royal พหูพจน์เปลี่ยนเป็น royaux R O Y R U X royaux แปลว่าราชวงศ์ราชนิกูลนะคะ โคลอนทางขวามือนะคะ normal N O R M A L normal แปลว่าธรรมดา พหูพจน์เปลี่ยนเป็น normaux N O R M A U X normaux ธรรมดา ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Végétal V E accent aigu G E accent aigu T A L végétal รูปพหูพจน์เปลี่ยนเป็น végétaux V E accent aigu G E accent aigu T A U X végétaux แปลว่าพืชผักนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นดังนี้นะคะ อันนี้ต้องจำนิดนึง แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ค่อยๆจำไป เดี๋ยวก็เห็นเรื่อยๆก็จำได้เองอะค่ะ Bancal fatal final natal naval และ banal หกคำนี้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น R U X คือใส่ S ได้เลย แล้วก็มีอีกกลุ่มนึงนะคะ austral boréal glacial idéal และ pascal อันนี้จะใส่ s หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น aux ก็ได้ใช้ได้ทั้งสองแบบ คือจะเป็น austral เติม s หรือจะเป็น austro ก็ได้เหมือนกันหมดนะคะ มาดูหลักอีกข้อหนึ่งนะคะ Les adjectifs qui se terminent par E A U prennent un X au pluriel. Adjectif ที่ลงท้ายด้วย E A U ใส่ x สำหรับรูปพหูพจน์ เช่น beau B E A U beau ที่แปลว่าดูดีนะคะ หล่ออะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นรูปพหูพจน์ก็กลายเป็น B E A U X แต่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ Il est beau ils sont beaux ออกเสียงเหมือนกันเลย แต่เขียนไม่เหมือนกัน ต่อไปเรามาดูข้อสังเกต ในการที่จะบอกว่า adjective กลุ่มไหนอยู่ข้างหน้านาม กลุ่มไหนอยู่ข้างหลังนามนะคะ ก็มีข้อสังเกตอยู่นิดหน่อยเพื่อช่วยในการแต่งประโยค แล้วก็จะได้วางตำแหน่งได้อย่างถูกต้องนะคะ อันแรก les adjectifs de couleur คำขยายนามที่บ่งบอกสี adjective กลุ่มนี้ต้องวางอยู่ข้างหลังคำนามเสมอ ส่วนใหญ่เปลี่ยนรูปตามคำนาม โดยมีข้อยกเว้นสำหรับ adjectif de couleur ที่ประกอบขึ้นจากคำสองคำ คำขยายนี้ไม่ต้องเปลี่ยนรูป เช่น J'ai deux pantalons bleu foncé et trois chemises jaune citron. แปลว่าฉันมีกางเกงขายาวสีน้ำเงินเข้มสองตัว และเสื้อเชิ้ตสีเหลืองมะนาวสามตัว คือจะเห็นว่าสีเป็นสีที่เกิดขึ้นจากคำสองคำ เห็นไหมคะ คำว่า bleu foncé คือ bleu แปลว่าสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเราใส่คำว่า foncé ลงไป ก็จะกลายเป็นสีโทนที่เข้มขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็น เอ่อ จะ จะพูดถึงโทนที่อ่อนกว่า เราจะใช้คำว่า เอ่อ clair clair แปลว่าแบบใสอ่อนเงี้ยนะคะ อ่อน สีอ่อนเงี้ย bleu foncé bleu clair ในที่นี้พอเป็นสองคำขึ้นไปปุ๊บ bleu เลยไม่ต้องเปลี่ยนรูป ทั้งๆที่ pantalon เป็นรูปพหูพจน์เห็นไหมคะ มี pantalon สองตัว แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนรูปเพราะว่าเป็นสีที่มีสองคำขึ้นไป ก็เหมือนกับคำว่า jaune citron jaune จริงๆแล้วถ้าเกิดคำคำเดียวเนี่ยแปลว่าสีเหลือง แต่พอเราขยายเข้าไปว่าเป็นสีเหลืองแบบไหนนะ สีเหลืองแบบสีเหลืองมะนาว มันมีสองคำปุ๊บ ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนรูป ทั้งที่ chemise มีสามตัว ถ้าเกิดว่าปกติแล้วก็คือถ้าเป็นสีเหลืองก็จะจะต้องเติม s ถูกไหมคะ อันนี้พอเป็นสองคำก็ไม่ต้องเติม s เดี๋ยวเราใส่ลิงก์คำศัพท์เกี่ยวกับสีและจำนวนเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถไปฟังกันได้ค่ะ คลิปคำศัพท์เรื่องสีและจำนวนหน้าตาประมาณนี้นะคะ ลองฟังดูนะคะ มาดูข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้า l'adjectif de couleur เป็นชื่อสีที่ตั้งขึ้นตามสิ่งธรรมชาติ คำขยายนี้ไม่ต้องเปลี่ยนรูป เช่น J'ai deux pantalons marrons et trois chemises orange แปลว่าฉันมีกางเกงขายาวสีน้ำตาล สองตัว และเสื้อเชิ้ตสีส้มสามตัว Marron M A R R O N marron แปลว่าสีน้ำตาล เป็นชื่อที่มาจากลูกไม้ เห็นไปเปิดศัพท์ในภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่า chestnut นะคะ ก็ไม่รู้ว่าประมาณไหนนะ ที่มันเป็นลูกกลมๆสีน้ำตาลนะ เนี่ยค่ะ มันมาจากสิ่งธรรมชาติก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนรูป คือถึงแม้จะเป็นพหูพจน์ก็คงมาคงไว้ไม่ต้องใส่ s แล้วก็ orange ก็คือมาจากส้มอะนะคะ orange ก็ส้มนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูปเช่นกัน มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ les adjectifs ordinaux คำขยายนามที่บ่งบอกลำดับ adjective ในกลุ่มนี้จะต้องวางอยู่หน้าคำนามเสมอ ได้แก่ premier deuxième troisième เปลี่ยนรูปตามคำนาม เช่น premier ก็เปลี่ยนเป็น première ถ้าเกิดเป็นรูป féminin นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์ก็คือเติม s เข้าไป เช่น Il chante le deuxième couplet แปลว่าเขาร้องท่อนที่สองหรือช่วงที่สองนะคะ มาดูอีกตัวอย่างนะคะ ทางขวามือ J'habite au quatrième étage ฉันอาศัยอยู่ชั้นสี่ คือก็ไม่ต้องเป็นพหูพจน์ถึงจะเป็นชั้นสี่ แต่ว่าคือมันก็มีชั้นสี่อยู่อันเดียวถูกปะคะ มันก็ก็เลยเป็นเอ่อ singulier เป็นเอกพจน์ เอ่อ มาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ อีกบรรทัดหนึ่ง Ils sont arrivés troisième au tournoi แปลว่าพวกเขามาเป็นที่สามของการแข่งขัน อันนี้จะเห็นว่า troisième เติม s เพราะว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มีคนเดียวที่เป็นที่สาม คืออาจจะเป็นการแข่งกีฬาที่ที่เป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะ Ils sont คือเป็นพหูพจน์ คือมีหลายคนที่เป็นที่สามสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ดูตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ Le vingtième siècle อันนี้เป็นกลุ่มคำเฉยๆไม่ใช่ประโยค ก็จะเห็นว่าคำขยายจะต้องอยู่หน้าคำนาม อันนี้แปลว่าศตวรรษที่ ยี่สิบ siècle แปลว่าศตวรรษ vingtième แปลว่า ยี่สิบ จากตัวอย่างทั้งหมดจะเห็นว่าเอ่อ adjective ที่บอกลำดับจะวางอยู่หน้าคำนามเสมอ เห็นไหมคะ คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำนาม แล้วก็คำที่บอกลำดับจะอยู่ข้างหน้านาม มาดูกลุ่มต่อไป les adjectifs relationnels คำขยายนามที่บ่งบอกที่มา adjective ในกลุ่มนี้จะต้องวางอยู่ข้างหลังคำนามเสมอ ไม่สามารถเสริมคำเพื่อขยายความเพิ่มเติม มาดูตัวอย่างนะคะ La lumière solaire แปลว่าแสงอาทิตย์ solaire เป็น adjectif relationnel ขยายคำนาม la lumière ก็คือเป็นเอ่อ la lumière แปลว่าแสงนะคะ แล้ว solaire ก็เหมือนเป็นสิ่งที่มาจากพระอาทิตย์ ดูอีกคำหนึ่งนะคะ la lumière du soleil ก็คือ soleil แปลว่าพระอาทิตย์ แล้วก็คือ la lumière ก็คือแสงก็คือแสงของพระอาทิตย์ แต่คือ soleil เนี่ยเป็นคำนาม แต่ถ้าเกิดเราจะเขียนในรูปเอ่อเป็นเอ่อเป็น adjective คือใช้คำว่า solaire แล้วก็ไว้ข้างหลังคำนาม แล้วก็เอ่อมาดูข้อสังเกตนะคะ ที่เขาบอกว่าเราไม่สามารถเขียนว่า la solaire lumière อันนี้คือเอาเอา solaire เอา adjective มาไว้หน้านาม อันไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ข้างหลังเสมอ ถ้าเป็น adjective relationnel แล้วก็อีกอีกข้อห้ามหนึ่งก็คือ ไม่สามารถเขียนว่า la lumière très solaire คือไม่สามารถขยายคำเพิ่มเติม เอ่อ très แปลว่ามาก อย่างมาก อย่างยิ่ง อะไรเงี้ยค่ะ เราเราใส่เพิ่มไม่ได้ก็คือ solaire ก็คือ solaire ไม่สามารถเพิ่มเข้าไปอีก กลุ่มต่อไป les adjectifs verbaux คำขยายนามที่มีลักษณะคล้ายกริยาแต่ไม่ใช่กริยา adjective ในกลุ่มนี้ต้องวางอยู่ข้างหลังคำนามเสมอ สามารถเสริมคำเพื่อขยายความเพิ่มเติมได้ ดูตัวอย่างกันนะคะ Une étoile filante แปลว่าดาวตก Une étoile แปลว่าดาว filante เอ่อ มาจากกริยา filer F I L E R เอ่อ แปลว่าเหมือนเหมือนพุ่งอะค่ะ มันพุ่ง มันตกอะค่ะ มันพุ่งมากกว่าพุ่ง แต่ว่า une étoile filante ก็คือดาวตก อ๋อ แล้วก็ต้องผัน ผันตามรูป เอ่อ เอกพจน์พหูพจน์ masculin féminin ด้วยนะคะ une étoile คือ nom féminin ดังนั้น filante ก็ต้องมี e เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นขยายนาม masculin ก็เป็น filant F I L A N T อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Ma voiture est brillante ก็คือ รถของฉันเงาวับเปล่งประกาย ในวงเล็บนะคะ brillant ไม่มี e นะคะ เป็น participe présent du verbe briller คือมาจากกริยา briller แปลว่า shiny ส่องแสงอย่างนั้นนะคะ briller แต่ถ้าเกิดเป็น adjective ก็คือ brillant ถ้าเป็นขยายนามเอ่อ masculin ก็ไม่ต้องมี e ก็เป็น brillant แต่ ma voiture เป็น nom féminin brillant จึงต้องเติม e กลายเป็น ma voiture est brillante เราสามารถเขียนคำขยายเพิ่มเติมเข้าไปได้ เช่น เราสามารถเขียนว่า ma voiture est très brillante très แปลว่ามากอย่างยิ่ง ก็แสดงว่ารถของฉันเนี่ย เปล่งประกายเป็นอย่างยิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Charles est anglais, il est blond. Anglais ก็เป็นสัญชาตินะคะ ก็คือตามตามกริยา être verbe être ต้องเปลี่ยนรูปตามประธาน ประธานคือ Charles อันนี้เป็นเพศชาย ดังนั้น anglais ก็ไม่ต้องเติม e Il est blond เขามีผมสีทอง blond แปลว่าสีทอง แต่คือใช้ได้เฉพาะกับผมนะคะ ใช้กับสิ่งอื่นไม่ได้ ประโยคที่สองนะคะ Félicia est française, elle est châtain. Felicia เป็นชาวฝรั่งเศส หล่อนมีผมสีน้ำตาล เฟลิเซียเป็นผู้หญิง ดังนั้นสัญชาติก็คือต้องเติม e มี e อยู่ข้างหลัง ก็ต้องออกเสียงว่า française Châtain แปลว่าสีน้ำตาล แต่ว่าก็เป็นสีน้ำตาลที่ใช้ได้เฉพาะกับผมนะคะ เหมือนเหมือน blond คือเหมือน blond blond พูดผิด ก็คือไปใช้กับถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งอื่นสีน้ำตาลเนี่ย ต้องใช้คำว่า marron แล้วก็ชา châtain กับ marron เนี่ย เป็นชื่อสีที่มาจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติ มันหน้าตาคล้ายกันมากเลยค่ะ châtain กับ marron เป็นลูกไม้นะคะ สีน้ำตาล ดังนั้น châtain ก็เลยไม่ต้องผันตามกริยา ไม่ต้องผันตามประธานใดๆทั้งสิ้น ก็คงรูป châtain ประโยคถัดมา Mes parents sont sympathiques, ils sont drôles. แปลว่าพ่อแม่ของฉันใจดี พวกเขาเป็นคนตลก Sympathique เป็นเอ่อ adjective ขยาย mes parents เป็นพหูพจน์เห็นไหมคะ พ่อแม่สองคน ดังนั้น sympathique ก็ต้องเติม s Ils sont drôles drôles ก็เป็น adjective เหมือนกัน ก็ขยาย ils ก็คือสรรพนามแทน mes parents แทนพ่อแม่ ดังนั้นก็สองคนเหมือนเดิมก็ต้องเติม s ประโยคถัดมา Mon papa est motivé à bricoler ma chambre. พ่อของฉันมุ่งมั่นกับการต่อเติมซ่อมแซมห้องนอนฉัน Mon papa ก็คือคนเดียวพ่อของฉัน est motivé motivé ก็ดังนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูปก็คือเป็นรูปเอ่อ masculin singulier เป็น adjective นะคะ ประโยคถัดมา Dora est une fille curieuse. Dora เป็นเด็กผู้หญิงช่างสงสัย Curieux เอ่อ อันนี้ผันเป็นรูป féminin เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรูป masculin จะเป็น curieux C U R I E U X E U X ถ้าเกิดเป็นเพศหญิงจะต้องเปลี่ยนเป็น E U S E จำได้ไหมคะ ในคลิปแรก ประโยคถัดมา Tes cheveux sont doux. ผมของเธออ่อนนุ่ม doux เป็น adjective แปลว่าอ่อนนุ่ม เอ่อ ประโยคถัดมาทางขวามือนะคะ L'eau de mer est salée. Salée ก็เป็น adjective เอ่อ ขยาย l'eau l'eau de mer l'eau แปลว่าน้ำ น้ำเป็นคำนามเพศหญิง ดังนั้น salée ก็ต้องผันตามรูป เอ่อ คำที่ไปขยายก็คือคำว่า l'eau ดังนั้นจึงต้องเติม e ประโยคสุดท้ายนะคะ Pour avoir une bonne santé, je ne mange que les produits naturels. เพื่อสุขภาพที่ดี ฉันรับประทานแต่อาหารผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ เอ่อ บรรทัดแรกก่อนนะคะ bonne santé bonne เป็น adjective ขยายนาม santé la santé เป็นเพศหญิง ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคำนามเพศชายจะเป็นคำว่า bon b o n bon แต่นี้ la santé une bonne santé une เป็นเพศหญิงเห็นไหมคะ ดังนั้นจึงต้องเป็น bonne b o n n e. Je ne mange que les produits naturels. Produit เป็นคำนาม masculin แต่ว่าอันนี้เป็น les produits เป็นพหูพจน์ เห็นไหมคะ มีตัว s ดังนั้น naturel ที่เป็น adjective ที่ไปขยาย เอ่อ les produits ที่แปลว่าผลิตภัณฑ์นะคะ naturel แปลว่าอย่างธรรมชาติมาจากธรรมชาติเนี้ย ก็ต้องผันรูปตามคำที่ไปขยาย ดังนั้น naturel ก็ต้องเติม s